สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทำงานหน้าที่ สอง กันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเลือกกากบาทคำตอบที่ถูกต้องนะคะ มาดูข้อที่หนึ่ง สัตว์ในข้อใด ร้องฮี ภาพแรกนะคะ เป็นภาพแกะ ภาพที่สองเป็นภาพม้า ภาพที่สามเป็นภาพสุนัข เมื่อเด็กๆทราบคำตอบแล้วนะคะ กากบาทได้เลยค่ะเด็กๆ ข้อที่สองนะคะ สัตว์ในข้อใดร้องเจี๊ยกเจี๊ยก ภาพแรกเป็นภาพลิง ภาพที่สองเป็นภาพอีกา ภาพที่สามภาพช้าง เมื่อเด็กๆทราบคำตอบแล้ว ว่าสัตว์ในข้อใดร้องเจี๊ยกเจี๊ยก เด็กๆกากบาทได้เลยนะคะ ข้อที่สามสัตว์ในข้อใดเคลื่อนที่ช้าที่สุด ภาพแรกเป็นภาพกระรอก ภาพที่สองเป็นภาพลิง ภาพที่สามเป็นภาพเต่า เมื่อเด็กๆทราบคำตอบแล้วนะคะว่าสัตว์ในข้อใดเคลื่อนที่ช้าที่สุด เด็กๆกากบาทได้เลยนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่ สัตว์ในข้อใดนิยมเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน ภาพแรกเป็นภาพสุนัข ภาพที่สองเป็นภาพม้า ภาพที่สามเป็นภาพเสือ เมื่อเด็กๆทราบคำตอบแล้วนะคะ กากบาทเลยนะคะว่า สัตว์ชนิดใดนะคะ ที่นิยมเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้ว ระบายสีให้สวยงาม จากนั้นนะคะ ถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มห้องเรียนของตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อน แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ